สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ ช่องพันเอกพันโท PK Channel นะครับ วันนี้เราจะไปดู ยอดมวยอัจฉริยะพระจันทร์ฉาย PK แสนชัยมวยไทยยิม ทำร่างกาย รอรายการ ครับสวัสดีครับเรามาดูพระจันทร์ฉายนะครับ PK แสนชัยมวยไทยยิมครับ ทำร่างกายรอรายการไปชกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับ กดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ กับช่องพันเอกพันโท PK Channel นะครับ เจ้านนท์ครับนี่เจ้านนท์ครับ ร่างกายก็จะ ท้วมๆหน่อยครับช่วงนี้ โอ้ยเต็มลำ เต็มลำ ครับมาดูการ ซ้อมพระจันทร์ฉายกันครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยังโหดครับนี่พี่หวังนี่โอ้ย ปากแตกครับปากแตกแล้วปากแตกแล้ว ปากแตกแล้วปากแตกแล้วปากแตกแล้ว โอ้โห โอ้โหล่วงลงมาแล้ว โอ้โห ของแท้ครับ นี่ของแท้ครับโอ้ ครับก็ ครับ อาวุธ speed ความเร็วเร็วและแรงนะครับไม่ใช่ว่าเร็วเฉยๆนะครับเร็วและแรง สวัสดีนนท์ สวัสดี เป็นไงน้อง แตกเลยฮะโอ้โห โคตรเก๋าเลย โอ้โห